ใช้สมาธิใช้ความรู้ใช้ความกล้า บ้าบิน มุดแล้วครับ โอ้ หากินเลยแม่งานยังเหลือตัวหนึ่งนี่ สองตัว อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับต่อ เห็นเขาดู ดูเขาใน YouTube เขาย้ายต่อกันยังไงล่ะ เนี่ยจะมาทดสอบดูครับ ครั้งแรก สองอาทิตย์เรายังไม่ได้ ลงคลิปเลย ไม่มีเวลาเลยครับ ทำงานครับ วันนี้เลยลองจะ ย้ายต่อดู ผล ปรากฏว่าผลมันจะเป็นยังไง ติดตามดูครับ ก็ได้มาถึงแล้วครับเห็นถ้าเขาเพิ่งบอกตอนเย็นนี่ว่า ผมก็มาดูถึงว่ามันใหญ่ ถ้าใหญ่ผมก็จะเอา ตัวอ่อนตัวนอนมันไปทำกับข้าวแล้วครับ นี่มันยังน้อยอยู่เดี๋ยวผมจะย้ายไปไว้ต้นมะขามบ้านผม อีกประมาณเดือนหนึ่งก็กินได้แล้ว เนี่ยครับ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ย้ายไปไว้กับบ้าน สูงหน่อย ครั้งแรกเลยแหละครับ ติดตามต่อไปครับ มาคนเดียวด้วยถ่ายเอง แสดงเอง เดี๋ยวหา ดูรูมันก่อน มีกี่รู เนี่ยครับ เนี่ยรูมัน มีรูเดียววะครับ เดินอ้อมแล้วเห็นอยู่รูเดียวนี่ เตรียมอุปกรณ์กันครับ นี่น้ำมันครับ เก้าหนึ่งไอ้เก้าหนึ่งเก้าห้าเนาะสีเขียวนี่ ผมก็ซับสมหมดละ สำลี เลียนแบบอย่างเขาเป๊ะเลยนี่ ไม่รู้จะได้ผลอย่างเขาไหม หรือที่ป่าลาบก็ไม่รู้มาคนเดียวด้วย โอ้ยมาคนเดียวมีคนจับกล้องให้เก๋ ว่าใส่มากมันจะตาย ใส่น้อยก็ไม่สลบจักใส่เท่าไหนดี กว่าใจหน่วยลาดตระเวนนี่แหละ ออกไหมเลยครับ กิ่งไม้ขยับไม่ได้เลย มันเป็นหนามพุทรานะครับ เขายาก อ่าจะพาไปเลี้ยงกับบ้าน ได้ใหญ่ไวๆ เล็มกิ่งนี่มันนี่ก่อนหรือว่า ยากที่เนาะไอ้แนวของไม่เคยเนี่ย โอ้มองไปเห็นตัวหนอนเลยครับ หัวเสือ หน่วยลาดตระเวนยังไม่เข้าเลยนะตัวหนึ่ง รอไอ้ตัวนี้เข้ากัน อุดเนี่ย เข้าแล้วมันจะออกกับคืนครับ มีตัวหนึ่งนะมันยักยึกยักอยู่ นะ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ปากรูเลย ยี่ออกได้ยี่เข่า เข้าไปแล้วโผล่ดามา อะไรสะเทือนนิดหน่อยไม่ได้เลยมันออกมาอ้อล่อเลย อยากได้ตัวเดียวตัวนี้แหละ จะอุดก็ยังอุดไม่ได้ ใกล้ๆเลยครับไม่ต้องซูมแล้วจับ จุ่มเลย ไม่มีมือซูม เน่ๆๆๆจะออกไหมอะไรนั่น เดี๋ยวรอแป๊บนึง หลังจากรอสักระยะหนึ่งมันก็เข้าหมดแล้ว โอ้ มาไงเอ๊ะตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวพี่น้อง เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มีไหมเนาะ อ้าวออกมาอีกแล้วโผล่มาปลอกๆเลย ทำคลิปเกี่ยวก็อย่างนี้ก็ยากเนาะ เก่งนะคนไหนก็ทำได้นะครับ ใช้สมาธิใช้ความรู้ใช้ความกล้า บ้าบิน วุดแล้วครับ โอ้ หากินเลยแม่งานยังเหลือตัวหนึ่งนี่ สองตัว ส่องดูแล้วอย่างมัน ออกหมดแล้ว โผล่มาไงอีกสองตัว โอ้ ว่าผมดูรอบแล้วนะ อุดแล้วครับ รอสักครู่ต้องค่อยเข้าไปใกล้มันใหม่ ไอ้สองตัวเนี่ยทำไงเว้ยเนี่ย มันมีสองรูพี่น้องเลย เอ้าไหนเขาว่าต่อมีรูเดียวเออ มันออกอีรูหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแก้ตัวใหม่ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับรอบสอง หลังจากเมื่อวานนี้ผมเอาไม่ได้ วันนี้เราจะมาลองดูใหม่ จุกไว้แล้วนะผมปล่อยออกไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ มาดูกันครับ หลังมันครับ โอ้พี่น้องเลย มันหนีไปแล้วครับ ตั้งแต่มันเหม็นไอ้ ที่ผมจุกไว้น้ำมัน หมดมาเต็มเลยนี่ โอ้ ลบไปหมดแล้วครับ ออกหมดเลยเนี่ย จะได้แต่หลังมันไปโชว์ว่าไม่ได้ไปไปเลี้ยง ผาดแล้ว รังต่อกลายเป็นรังมดไปแล้ว เนี่ยครับ ผลงานครั้งแรก <laughs> ไม่สำเร็จ จากรังต่อกลายเป็นรังมด เดี๋ยวเจอใหม่จะลองใหม่เนี่ยครับ มันมีรูหนึ่งเนี่ยสองรูเลย เมื่อวานเนี่ยมันผมจุกจุกรูเนี่ย แต่ดันมันมาออกรูนี่ ผมก็ตี เขาเคยบอกว่ามันมีแค่รูเดียวทำไมมันมีสองรู ผมวิ่งเมื่อวานนี่ก็ย้อนรูนี่แหละ มีแต่หมด หมดเข้าไปกินตัวหนอนหมดแล้วครับ มันใหญ่ทำรังใหม่ละ ไม่ตายนะครับแม่มันไม่ตาย มันออกรูนี่ออกไปทำรังใหม่หมดละ เออ ได้รังมด ไปห้อยหน้าบ้านละ เออ คลิปนี้ แค่นี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวมีรังใหม่ผมจะ ลองอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าจะสำเร็จไหมผมได้ความรู้แล้วว่ามันมีสองรู อยู่แถวนี้มันอาจจะมีอยู่นั่น เป็นเป็นป่ามันเป็นรอบเนี่ยครับ ฝนก็ตกดีๆครึมมาเลย เมื่อคืนนี้ตกหมดคืนเลยน้ำเต็มสระบ้านผมเลย เอาละครับ ไม่มีอะไรมากแล้วครับคลิปนี้ คลิปสั้นๆครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมได้นะครับ ขอบคุณที่กำลังใจทุกคนที่ แวะเข้ามาชม ในบ้านเล็กๆของผมนะครับ ขอบคุณครับ